ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาจัดเกม Jack Frost นะครับผม มาครับวันนี้เราพกทุนมา 20,000 บาทนะครับผม bet ดอกละ 400 นะไปครับเทอร์โบแล้วกด bet ไปก่อนนะ ก็ Jack Frost นะ มาดูกันว่าจะแจกไหมฮะ ไปครับ J มา 200อ่ะ อุ๊ยแล้วเพิ่มอ๋อเป็นเกมแนวไหลออกข้างนะ คูณ2ไป960ครับผม พอเข้าใจเกมละไปครับเทอร์โบ auto นะผมเอาแล้วลุ้น คือลุ้นออกข้างอย่างเดียวครับ แล้ว Y มาจังหวะนี้280ครับ ไปครับ โอ้โห ดูดค่อนข้างดูดเหมือนกันนะ เท่าที่เริ่มนะ ตอนเริ่มนะ นี่ก็หายไป 6-7 พันแล้วนะ ไวมากนะฮะ Jack Frost เอาจริงเหรอลุ้นเข้า feature โอ้โหไม่มีอะไรนะ ก็ถ้ามี free game หนึ่งอันก็จะลุ้นขวาลุ้นขวาไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าได้ก็ดีครับ แล้ว Y มา280โอ้โหแตก นี่มันเกม หรือดูดวะเนี่ยอุ้ยแล้วมี Y มาครับ เอาไปต่อครับ Y 3อันนะฮะ น่าจะใหญ่อยู่ครับช็อตนี้ J มาครับ ตัวคูณอยู่ที่คูณ4นะ คูณ4ครับครับ 3,040นะ ไม่ได้หนักมากนะฮะ ไปครับ Y มาฮะ Y มาอีกครับ ไม่มีอะไรนะ Y มาอีกครับ Y มาอีกครับโห280จ่ายน้อยมาก ยังไม่ติดตัวแพงสักตัวเลยอะ เอาแล้วลุ้น free game ครับ คูณ2ไป400โหมาแค่2อันเองนะจริงๆต้องใช้3อันนะครับ เอาลุ้น free game ครับเอามาแล้ว2อันเอามาแล้ว3อัน เข้า free game ครับ โอ้โห อยากจะเข้ามันก็เข้านะครับผม Jack Frost เรานะ ไปจัดการที่ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คครับ แจ็คมันมาไหมครับ600ครับ ไปฮะ200ครับ โอ้โห free game นะเฮ้ย จ่ายเยอะๆหน่อยกว่าจะเข้ามาได้นะ ลุ้นขวาไปครับ วายมาครับสวย วายไหม แล้วคูณเพิ่มเข้าไปครับ แล้วมี Q มาด้วยครับ ยังได้ไหลนะมี1 free spin ครับผม คูณ5เข้าไปครับ โอ้โหช็อตนี้ได้ไป 5,600นะครับผม โอเคไม่แย่ครับ มีกำลังใจไปต่อนะฮะ ตัวคูณอยู่ที่คูณ5นะ วายมาไปนี้คูณ5เข้าไปครับ 2,800นะครับผม ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับผม ตัวคูณเราคูณ5นี่แหละกำลังมันเลยครับ เหลือ4รอบครับขอเน้นๆหน่อย โอ้โหเหลือ3ครับ เอาวายมาครับผมตัวแพงด้วยนะ ไปครับมีวายกับเพิ่มตัวคูณครับคูณ7ครับช็อตนี้แหละที่ทำให้เราเกิด ที่จะทำให้เราเกิดครับตัวคูณคูณ9แถมวายครับ เอาอีก คูณ11ครับ แล้วคูณ11เข้าไปครับโอ้โห ก้อนโตมาจนได้นะคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับวินมาเยือนจนได้นะครับผม เท่าไหร่ไม่รู้ครับคูณ11โคตรเยอะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรจะเยอะเลยครับผม ของจริงนะครับผม โอ้โหเท่าไหร่วะ 22,440 นะ super mega win ไปทีฮะเหลืออีก3รอบเลยครับตัวคูณอยู่ที่11นะ โอ้โหอยากให้มันแตกอีกว่ะตัวคูณเราเสียดายตัวคูณไง มีวายมาช็อตนี้คูณ11เข้าไปครับได้10,000ได้มั้งครับช็อตนี้ สวยงามครับพอตัวคูณเริ่มเยอะนี่มันเริ่มมันนะฮะตัวคูณเริ่มเยอะก็มันเหมือนกันนะครับแจ็คฟอร์สเรานะ ใครอยากเล่นก็ใต้คลิปเลยนะครับผมไปครับ เหลืออีกรอบหนึ่งฮะ 50,000 กว่านะอยู่ๆบวก 50,000 เฉยฮะ กลับมามี 50,000 เฉยครับเลิกสิครับรออะไรครับ total win ไป 44,840 นะฟรีเกมเกมนี้คือสุด บอกได้คำเดียวว่าสุดจัดประหลัดบอกนะผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอเคไปแล้วครับผม